ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐโครงการต่างๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์ตอบคนดูนะครับ ประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มีคุณผู้ชมถามมาว่า สวัสดีจ้าหนูสตางค์ช่วยติดตามบัตรคนจนด้วยว่าหลังสงกรานต์นี้คือเดือนเมษายน มีข่าวว่าจะให้เงินบัตรคนจนเพิ่มคนละ ห้าร้อย บาทจริงหรือเปล่า ช่วยติดตามให้ลุงด้วยนะจ๊ะ ขอบใจจ้ะ ขอบคุณนะฮะคุณลุงนะครับ สำหรับเดือนนี้นะครับ บัตรคนจนยังได้รับสิทธิ์ตามเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือเงินเพิ่มกำลังซื้อให้เป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะครับ เดือนหน้ายังไม่มีการจ่ายเงินเพิ่ม นั่นหมายความว่าใครที่รอเงินสดโดยเฉพาะเงินพิเศษในช่วงเดือนเมษายนนี้ไม่ต้องรอนะครับ รัฐบาลไม่มีการแจกแต่อย่างใด แล้วก็เดือนหน้าถ้าหากว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเงินเพิ่มกำลังซื้อจะไม่เข้า ก็จะเข้าบัตรประมาณ สองร้อย หรือ สามร้อย บาทในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมเหมือนเดิมนะฮะ แต่หากว่าหลังจากวันนี้รัฐบาลมีการปรับเพิ่มหรือว่าปรับเปลี่ยนอย่างไร สตางค์จะรีบอัปเดตทันที คุณผู้ชมท่านใดถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารนะครับ อย่าลืมติดตามช่องสตางค์ด้วย เย็นนี้ สี่โมงครึ่งสตางค์มีไลฟ์สด ใครมีคำถามอะไรก็โทรมาได้นะครับ อย่าลืมดูข่าวจริง กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดียจะส่งข่าวจริงถึงหน้าจอคุณครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาล หรือจะให้สแกนข่าวจริงหรือข่าวปลอมให้ ทุกเย็นวันเสาร์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่ง สตางค์เปิดไลฟ์สดนะครับ โทรถามสดๆ ตอบสดๆ กับช่องสตางค์มีเดีย อย่าลืมโทรมานะครับ